สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องVP นะคะ ทุกคนเป็น VP การเติมปองนั่นเอง เป็นแบบว่าเนี่ยส่วนลดการซื้อ VIP อะไรประมาณนี้นะคะ เดือนนี้เพิ่งใช้ไป 53 ปองนะคะ <laughs> ก็คือสาระของเรานะคะ นั่นก็คือ ไอตัว VIP เติมปองนี่นะคะ เขาจะอัปเดตมาเป็นถึงเลเวลที่ 10 นะคะ อันนี้ก็เป็นข่าวคราวนะคะ จากแฟนเพจก็จะมีพวก แฟนเพจเวียดนามลงมาแล้วบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู VIP 10 นะคะ ว่าหน้าตามันเป็นอะไรยังไงนะคะ เราจะไปทำการบุกเกม HOK กันนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ VP เท่าไหร่ไหม อยู่ที่ VP 7 นะคะ ซึ่ง VP 10 เนี่ย มีคนเขาบอกนะคะว่าต้องเติมครบ 100,000 บาทนะคะ ถึงจะได้ VIP ต้องเติมครบ100,000ถึงจะได้ VIP 10 นะคะ เราก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจริงไหม อันนี้ก็จะเป็นข่าวคราวคร่าวๆนะคะ ที่หลุดออกมาเดี๋ยวรออะไรมาเดี๋ยวยืนยันอีกทีนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ หลายคนก็อาจจะงงว่า IVP เนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันก็คือการที่แบบเราเติมคูปองไปใช่ปะถ้าเราเติมครบที่กำหนดเราก็จะปลดล็อกขั้นต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนมาเดี๋ยวเราไปดูกันที่เกม HOK กันเลยดีกว่านะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมีสกินสวยๆที่ RoV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆเอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ มานะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม HOK กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราจะบอกก่อนนะว่าข่าวสารที่มันหลุดมาเนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลเฉยๆที่แบบลือๆกันนะ อาจจะไม่ใช่ข้อมูลจริงก็ได้นะคะ ก็อาจจะเชื่อไว้ 50-50 ละกันนะคะทุกคน แต่เราจะมาส่อง VIP 10 ของ HOK กันดีกว่า แต่เราคิดว่า RoV น่าจะเอาเข้าอาจจะประมาณ เดือนไหนสักเดือนนะคะ ก็รอสปอยหรืออาจจะปีหน้า มาตอนนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรทราคาคร่าวๆนะคะของ HOK อันนี้เราก็คิดว่าน่าจะสามารถจ่ายผ่านเวลาเราแบบ ผูกกับพวก App Store อะไรเงี้ย Play Store เวลาเราผูก wallet อะไรเงี้ยเราคิดว่าน่าจะจ่ายผ่านตรงนี้ได้นะคะ ราคาก็ดีอยู่นะ ได้แบบ9ปองเอ้ย9บาทได้23โทเค็น9บาท RV ได้12ปองก็ถือว่าก็โอเคอยู่ก็ เพิ่มมาจาก RV นะคะ ราคาถูก ซึ่ง HOK นะคะ เหมือนเราอะเคยไปฟังแบบว่าพวกแบบคนรีวิวกันว่าทำไมราคามันถึงแบบว่าสกินราคามันไม่ได้โดดไปถึงขนาดค่ไม่แบบว่าไม่ได้โดดไปถึง RV อะไรเงี้ยเหมือนแบบทางรัฐบาลที่จีนเขาว่ามีแบบว่ามาตรการควบคุมราคากาชาอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็อาจจะไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้น มาตอนนี้เราอยู่ที่ VIP 0นะคะว่าไม่เคยเติม HOK เพราะว่าเพิ่งเล่นได้2เวล <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเวลปัจจุบันนะคะเวล1อันนี้เวล2ก็เวล2จะได้เป็นแบบว่า เหมือนเดิมนะเหมือนกันแล้วก็เวล3อันนี้เวล4เริ่มแบบว่ามีสกินอะไรละของ HOK นะคะ แต่ RV เวล3ได้สกินวีลาปะหรืออิลูเมียลืมแล้ว นี่อันนี้จะเป็นเวล4นะคะ ได้กรอบรูปด้วยนี่มีแบบว่า มีป้ายกรอบอวตารมือใหม่ อันนี้น่าจะเป็นสกินคล้ายๆ แบบว่าคล้ายๆลิโป้เลยอ่ะ <laughs> อ่ะเราก็อาจจะยังไม่รู้ชื่อฮีโร่ของ HOK นะคะทุกคนเพราะว่า ไม่เคยจำไม่ได้ชื่อไม่เคยเล่นด้วยอันนี้อาจจะได้2สกินหรือเปล่าเวล5ถือว่าโอเคมีกรอบเหมือนเดิมนะคะ แต่เพิ่มมา สกินนี้จูหลงเนี่ยค่ะ คือจูหลงเรือพงแห่งเรือพลเรือแห่งราชวงศ์ อันนี้เป็นเวล6นะคะ ได้3สกินหรือเปล่า อันนี้คล้ายๆอเลเตอร์เลย อันนี้จะเป็น ตี้เหรินเจียนักมายากล <laughs> มีแบบว่าให้ดูรายละเอียดด้วยนะ นี่คล้ายๆอเลเตอร์ปะ ตี้เหรินเจียนะคะ คุณตี้เหรินเจีย ไวเวล6เวล6อาจจะได้3สกินหรือเปล่า ใช้เพื่อ เวล6นะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะไล่ก่อน เวล1ใช้10โทเค็นนะคะ เวล2ใช้100โทเค็นนะคะ เวล3ใช้500โทเค็นก็เหมือนแบบคิดเป็นคูปองทาง RV แหละ เหมือนคูปองบ้านเรานะคะ เวล4ใช้2,000โทเค็นนะคะทุกคนก็คือเวล5ก็5,000นะคะ เวล6ก็คือ 10,000โทเค็นนะคะ ได้3สกิน น่าจะได้3สกินนะ feel แบบเกียรติยศ แล้วก็เวล7นะคะ 20,000โทเค็นคือเขาก็จะได้เป็นกรอบอันนี้ด้วยนะทุกคน อวตารเวล7แล้วก็ได้สกินเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมก็คือมีกรอบเหมือนจะเป็นแบบว่าการันตีแบบว่าเวล7นะ เหมือนอันเนี้ยทุกคนที่ RV บ้านเราอะ ที่เขาเอาไปใส่คู่กับกรอบโปรไฟล์นี่ก็จะเป็นแบบว่าเอฟเฟกต์เกียรติยศเฮ้ยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อ่ะอันนี้เวล7 20,000นะคะ เวลบ้านเราเท่าไหร่ไหม บ้านเรา10,000ปะบ้านเราน่าจะ10,000นะเวล7ลืมแล้วแหละเวลอันนี้เรามาดูเวล8นะคะเพิ่มความตื่นเต้นคือเวล8บ้านเขา 80,000 เอ้ย 50,000 50,000โทเค็นนะคะทุกคนถามว่าทำไมคลิปนี้พูดผิดนะคะก็คือง่วงนอนนะคะ <laughs> พยายามพูดให้มันรู้เรื่องขออภัยด้วยนะคะทุกคนถ้าพูดไม่รู้เรื่องนะคะแต่ทุกคนต้องพยายามฟังให้มันรู้เรื่องเวล8นะคะ 50,000โทเค็นคือเราจะได้เป็นแบบว่า skin คุณพี่ หรูหุย เฮ้ยหุยเจียผู้นำมาแห่งแสงสว่างคือ skin อลังนะเนี่ยเอ้ยเรามาดูอะ มันเป็น skin แบบ feel Miracle หรือเปล่า Miracle Legend ยู ฮีโร่นะคะเป็นแบบยูจินอันนี้เป็น skin เขานะคะ โอ้ย skin สวยทุกอันเลยอ่ะโอ้ อุ้ยเป็น feel แบบว่า carry หรือเปล่า นี่จะเป็น skin นี้นะคะที่ถ้าเราเติมใน เวล8นะคะ ใช้โทเค็นเท่าไหร่นะจ้า50,000โทเค็นนะถ้าจำไม่ผิด เวล8 50,000โทเค็นแล้วเราก็จะได้เป็นแบบว่า สีชื่อเฮ้ยทุกคนเวล8มันได้เป็นสีชื่อเกียรติยศด้วยคือแบบ oh my gosh เป็นอะไรที่คิดไม่ถึงนะคะสำหรับ RV เวล8อุ้ยคือแบบ HOK เวล8มาเปิดโลกมากเวล9 100,000 แสนโทเค็นนะคะเวล9จะได้เป็น skin profile skin profile เราคิดว่าอาจจะอยู่ในแบบว่า เวลาเราเข้าล็อบบี้ชื่อตัวเองจะมีเป็นข้อความเกียรติยศมีแบบว่าเอฟเฟกต์ถูกใจ เพิ่มมาแค่แบบว่าเอฟเฟกต์นี้นะคะ100,000โทเค็นแล้วมาดูเวล10กันปึ้งเวล10นะคะ อยู่ที่ 188,000 โทเค็นนะคะเพิ่มเติมก็คือจะได้เป็น กรอบอวตารสุดยอดเกียรติยศนะคะแล้วก็จะได้เป็นตาสุดยอดแล้วก็จะได้มีการแบ่งเฮ้ยทุกคนเวล10มีแบ่ง skin ด้วย188,000โทเค็น8888ถือว่าโอเคนะสำหรับ HOK ถ้าสมมติว่าเข้า RV จริงแล้วมันปึ้งตึงปังปัง แบบว่าปั้วปังขนาดนี้นะคะก็อาจจะมีลุ้น แต่มีคนบอกนะคะว่า HOK เนี่ยเขา skin เขาจะถูกกว่า RV อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเป็นเซิร์ฟแม่คือมีคนบอกว่า RV เนี่ยเวล10นะคะอาจจะมาในราคาดูปากนุชานะคะอาจจะมาในราคา 100,000 ปองนะคะเติมครบ100,000 ปองก็อาจจะได้รับเป็นเวล10นะคะก็รอลุ้นกันอีกทีว่า RV จะถึงเวล10ไหมอะไรยังไงนะคะถ้าเป็นเวล10ก็อาจจะคล้ายๆ HOK ไม่ต่างกันมากนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ดูการแบบว่าตั้งค่าโปรไฟล์ของ HOK นะคะ นี่ก็จะเป็นโปรไฟล์แบบว่าเกียรติยศก็คือเราต้องปลดล็อกเวล 9 เมื่อกี้นะคะ ที่เราได้รีวิวไป เฮ้ย มีอย่างนี้ก็คือเจ๋งนะเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะดูแก้ไขข้อมูลมี เพศมีแท็ก แล้วก็อันนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์น่ารักนะว่าไม่ได้นะเนี่ย โอ้โหตอน น้วยตะมูตะมิ อันนี้ก็จะเป็นกรอบพวกกรอบวิบวับสุดยอดเกียรติยศนะคะ นี้เป็นกรอบสุดยอดเกียรติยศของเวล 10 ของ HOK นะคะ นี้เวล 7 นะ ของ RV ก็มีเนาะ แต่แบบคนละแบบกันเนาะ สุดยอดเกียรติยศมีกรอบมือใหม่อะไรประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นกรอบสกินนะ กรอบอวตารคือแบบสวยนะ อยากได้เลยอะ ฉันอยากได้เลย เกียรติยศ เกียรติยศแบบมีประมาณนี้ มีแบบว่า อันนี้ 10 นะคะ อันนี้เกียรติยศ 7 อันนี้เกียรติยศ 4 อันนี้เกียรติยศ 1 ก็ไล่กันไปแบบนี้นะคะ ตามความสวยแล้วก็ความอลังการ มีอีเวนต์ มี แบบว่านี่เอ้ย มีกรอบอวตาร Hello Kitty ด้วย น่ารักเนี่ย อันนี้ไม่เกี่ยวกับ <laughs> อันนี้รีวิวให้ดูนะ เป็นอะไรที่ว้าวมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ HOK เราสามารถดูอะไรได้อีกไหม การตั้งค่า เปลี่ยน U ดู UID เปลี่ยนตึ๊ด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  คือเราก็ อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน เราก็ยังแบบ งงๆอยู่นะ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ สำหรับ HOK ถือว่าโอเคเลยนะ ชอบเลยนะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ ขออภัยด้วยนะ ถ้าพูดผิดพูดถูกนะคะ เพราะว่า เบลอร์มาก ทุกคน เดี๋ยวไว้อาจจะอยากให้รีวิวอะไรใน HOK นะคะ ก็คอมเมนต์มาบอกไว้ เดี๋ยวจะรีวิวให้นะคะ กดติดตามด้วยนะ